เงียบๆเลยข้างใน น้ำโอ้กัดครับ โอ้ นี้ลุยด้วยคันสไลด์จาก bpofishing นะครับ ลุยกันเลย เวลายืดคันสไลด์ใช้เราควรยืดจากท่อนปลายก่อนนะครับ ยืดจากปลายออกไปนะ พร้อม เหยื่อที่ใช้ก็เป็น เหยื่อแซบจากค่าย bpofishing ครับใช้ตัวเบ็ดเบอร์ สอง โอ นะ แล้วทางสเตน สองจุดเจ็ด กรัมครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน อุ้ย เอาแล้ว อุ้ย เอาเหยื่อเราไปเลย โอ้ ยิ่งเหลือน้อยๆอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อใหม่กัน โถเอ้ย เหยื่อเราก็เหลืออยู่แค่นี้นะ ทำไมครับ เปลี่ยนสีบ้าง ลอง ลองสีนี้ดูบ้างครับ แพ็กเกจเขาดีด้วยนะ ของเหยื่อแซบจาก บี พี โอ นะครับ เดินเข้ามาข้างในแล้วครับ เศษขยะไปกองกันอยู่ฝั่งนู้น อืม เงียบๆเลยข้างใน งานโอ้กัดครับ โอ้ โอ้ บอกเงียบๆพวกกัดเลย ชิบ บอกข้างในเงียบๆพวกกัดเลย ปลาช่อนสวยๆหนึ่งแต้มครับ จากเหยื่อยางแซบ จาก bpofishing ครับผม โอเค งาน street ไว้ใจได้นะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ไซส์ดีครับ แต่วันนี้เราไม่ต้องการ มา ปล่อยน้องกลับไปครับ บ๊ายบาย